สวัสดีค่ะครูซี่ไวยากรณ์ภาษาฝรั่งเศสนะคะ วันนี้ซี่ก็จะมาสอนการใช้ verbe ที่ถูกต้องนะคะอ่ะขอทวนจากครั้งที่แล้วนิดนึงนะคะครั้งที่แล้วอ่ะซี่สอน verbe ตัวนี้ไปนะคะ verbe apporter นะคะเพราะว่าเรื่องที่สอนวันนี้เนี่ยคือต่อเนื่องกันนิดนึงนะคะอ่ะ apporter อันนี้ทวนอย่างไวนะคะ แล้วก็ครั้งที่แล้วก็คือสอน apporter คู่มากับ emporter ใช่ไหมคะ ถ้าจำได้ก็คือ2 verbe นี้นะคะใช้กับสิ่งของใช่ไหมคะ ใช้กับสิ่งของทั้งคู่ apporter นำสิ่งของมา emporter นำสิ่งของไปนะคะ ถ้าใครเพิ่งมาเจอคลิปนี้ไปย้อนดูนะคะซี่สอนแล้วนะคะ มีตัวอย่างให้เรียบร้อยอ่ะทีนี้พอเราเรียนอันนี้เสร็จปุ๊บใช่ไหมคะ อย่างที่บอกถ้าเรียน2ตัวเนี้ยเราต้องเรียน4ตัวไปเลยนะคะ จะได้ใช้ถูกอ่ะสำหรับวันนี้ที่จะสอนนะคะ ก็มี2 verbe เหมือนกันอ่ะมาดูนะคะ ตัวแรกก็คือ amener นะคะverbe amener amener ก็คือให้ทุกคนนะคะจำไว้ว่า verbe amener เนี่ยใช้กับคนนะคะ ใช้กับคน แล้วก็คือเป็นการพามานะคะแล้วก็วันนี้สอน2 verbe นะคะ amener พาคนมาต่อไป em นะคะ emmener นะคะ ก็คือใช้กับคนนะคะ ใช้กับคนก็คือพาคนไป วิธีการจำที่จะไม่ให้ลืมนะคะ4ตัวนี้ไม่ให้สับสนนะคะ ทุกคนดูแบบนี้พยายามจำให้ได้ก่อนว่าเห็นไหมคะ ถ้าเป็นสิ่งของมันจะมีคำว่า apporter emporter มันจะมี porter อะไรเงี้ยนะคะ แล้วถ้าเป็นนำสิ่งของมากับพาคนมาเห็นไหมคะขึ้นต้นด้วยตัว R เหมือนกันนะคะ เห็นไหมคะ ดูลูกศร ถ้าเกิดว่านำสิ่งของไปหรือพาคนไปเห็นไหมคะ ขึ้นต้นด้วยตัว E นะคะ อันนี้ทริคในการจำนิดนึงเนาะ ต่อไปอ่ะอย่างรวดเร็วเลยนะคะ ยกตัวอย่างของ amener ก่อนนะคะ amener อ่ะซี่เขียนตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะคะ amener ใช่ไหมคะก็คืออ่ะยกตัวอย่างเช่น ไปอย่างไวนะคะ ยกตัวอย่างเช่น จะแต่งประโยคว่าพาคนมา ใช่ไหมคะ เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่งซี่โอเค เดี๋ยวนะคะ กล้องไม่โฟกัส ไว้อ่ะขอโทษค่ะไปไวเลยนะคะ amener ใช่ไหมคะ ยกตัวอย่างเช่น amener votre ami นะคะ à la maison เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ก็คือพาคนมานะคะ ก็คือ จงพาเพื่อนของเธอมาที่บ้านนะคะ อันนี้คือเป็นประโยคคำสั่งเนาะ ก็คืออ่ะ อันนี้มีการเอาไวยากรณ์เรื่องอื่นเข้ามานิดนึงนะคะ ก็คืออ่ะจงพาเพื่อนของเธอมาที่บ้านนะ จบนะคะ ได้แล้วอ่ะ หรือใช้แบบนี้ก็ได้ว่า Ce train vous amène อ๋อขอโทษค่ะ เขียนผิด เขียนไวไปหน่อยอ่ะ à la gare Ce train vous amène à la gare นะคะ ก็คือรถไฟนะคะ รถไฟขบวนนี้ได้พาคุณมาที่สายรถไฟเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ก็คือวิธีการใช้ก็คือพาคนมานะคะ อันนี้คือพานะคะ คนมาจบนะคะ อันนี้ได้แล้ว ต่อไปนะคะ อันที่สองบ้างนะคะ อันที่สองอ่ะขอโทษนะคะเอาตรงนี้แล้วกัน อ่ะ น่าจะพอ อันที่สองนะคะ emmener verbe emmener นะคะ พาคนไปอ่ะพาคนไปใช้ยังไง ยกตัวอย่างเช่น เห็นชัดใช่ไหมคะ โอเคอาซี่อาจจะรีบไปนิดนึง ยกตัวอย่างเช่น les parents นะคะ ont emmené นะคะ อันนี้ทำเป็นรูปของ passé composé นะคะ les enfants ont emmené les enfants นะคะต่อตรงนี้แล้วกัน au parc นะคะau parc d'attractions โอเค พอ ขอโทษนะครับนี่ตัวหนังสือ แย่มากเลยอ่ะ ขอโทษขอโทษขอโทษค่ะ รีบไปหน่อย อ่ะ les enfants ont emmené les enfants au parc d'attractions นะคะซี่รู้ละตัวหนังสือซี่ไม่ได้เบี้ยว กล้องมันเบี้ยวนะคะ อ่ะโอเค ไม่เป็นไร เอาใหม่Les enfants ขอโทษค่ะ les parents ont emmené นะคะ les enfants au parc d'attractions ก็คือพ่อแม่นะคะได้พาลูกๆ เห็นไหมคะ ไปที่ไหนก็คือไปที่สวนสนุกนะคะ พาคนไป โอเค อ่ะอีกสักประโยคหนึ่งนะคะ อันนี้ถ้าดูก็คือมีเรื่องของไวยากรณ์เข้ามาใช่ไหมคะ มีเรื่องของตองเข้ามา ตรงนี้นะคะ เป็น passé composé เนาะนะคะ ต่อไป อ่ะ Je vous emmène dîner au restaurant ก็ได้ เห็นไหมคะ Je vous emmène dîner au restaurant นะคะ ก็คือฉันพาคุณไปนะคะ ไปทานข้าวเย็นนะคะ ไปดินเนอร์เนี่ยค่ะ ที่ร้านอาหาร เห็นไหมคะ จบก็คือพาคนไปนะคะ วิธีการใช้ง่ายๆนะคะ เอาจริงก็คือโครงสร้างไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลยใช่ไหมคะ ก็คือพาใครไปที่ไหนนะคะ Amener quelqu'un ใช่ไหมคะ au parc ไปที่ไหนก็ได้หรือ emmener quelqu'un นะคะ พา พาคน อันนี้ขอโทษค่ะ พาคนมาที่ไหนกับพาคนไปที่ไหนนะคะ โอเค ดูลูกศรละกันนะคะ ประมาณนี้ลองฝึกแต่งกันดูนะคะอ่ะมาไวไปมาไวไปไวนะคะ วันนี้ โอเค แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ